นั่นน่ะ สุดเปรี้ยวสุดขมมันนะ
โอ้ยจนเปื่อยเนาะ
นี่แหละมันคักพี่น้องนี่ละนี่ละนี่ละแซ่บนะเห็นบ่ใส่ผัก แมงลักผักอีตูลงไปแต่สีสันขึ้นมาเลยพี่น้อง สุดยอด
โอ้ยจนเละแล้วแบบ
แกงเห็ดขอนรวม สูตรแม่สายไหมสาวอุบลนะครับเอาซีมซีมซีมไปละกันแล้วรายการแล้ว ซีมเราเบิก ขันบ่แซ่บกับ ไปหาหมอได้แล้วเขาจะว่า ขันแซ่บแล้วก็โอเคโลดเอ
อืมแซ่บแล้ว
้ยหวานจังหน่อยนะมันบ่
อืม
หวานจักหน่อยแกงเห็ดใบใหม่สดๆพี่น้องแซ่บ ผักทองพร้อมสุดยอดเลยโอเคกินเข้าไปพี่น้อง
มาชิมเบิ่ง
เอาซีมเลยซีมเลยซีมเลย
ชิมอีกกัน
ซีมกันโอเค
เพิ่นมาชิมเพิ่นแบบแซ่บ บ่ต้องปรุงอีกเลย
นัวนัวมานัวมาซีมเบิ่งซีมเบิ่ง สั่นไก่มาซีมเบิ่ง
อืม
นัวหวานหวานหวานบักฟักทอง สั่นไก่ซีมเบิ่ง ครับสวัสดีครับกับพี่ชัยพาเพลินนะครับเนาะ วันนี้บริลงทริปดนแล้วเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ยังยาก น้ำการน้ำงานน้ำ บอดอันนั้นเจ้าของอยู่นะครับ โอ้ปักพริกนุ่มนัดพี่น้องเลย แต่บางงามคักแท้ เบิ่งพริกนุ่มนัดว่าแต่บักพริกเพิ่นบ่เป็นตาได้กินนะครับบาทนี้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อดกขนาดเลยบัดนี้ นุ่มนัดออกผลแล้วนุ่มนัดออกผลแล้วแต่มะละกอนี่บ่ทันผ่านอยู่ นะครับ ครับผมเมนูมื้อแลงนะครับ แม่สายไหมเพิ่นว่าเฮ็ดกับข้าวแบบอีสานอีสานมันเฮานะครับ อีสานอีสานมันเฮาก็สิคือ ว่าสิแกงเห็ดว่าซั่นนี่ว่า แกงเห็ดรวมว่าซั่นบ่ มื้อนั้นนัดนำไปแล้ว ก็มื้อนี้สินำอีกจักรอบนึงนะครับ สิคล้ายๆกึ่งแกงเปอะนะพี่น้องมันมี วัตถุดิบของเฮาก็สิมี บักอือบักฟักทองเฮานี่นะพี่น้องผมเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเราค่อยติดตามนะครับเนาะตอนนี้ผมถ่ายสวนพริกให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนสวนพริกนมนัดงามงาม พูดนะแดงจึ้งคือเต็มต้นหนึ่งพี่น้อง สวนพริกสวนพริก ออกพรรษาพอดีพี่น้องเอ้ยออกพรรษาพอดี บรรยากาศฟ้าฝนกับ โอ้ย ตกแหล่บ่ตกแหล่บ่นี่เบิ่งก่อนตกคักแท้แล้วบ่นี่แรงนะครับเนาะขอติดตามนะครับเดี๋ยวแม่ใส่มาไปเตรียมอุปกรณ์กัน แสดงให้ว่าก่อนนะครับผมโอ้พริกหนุ่มนั่นสุดยอดอีหลีพี่น้อง โอเคครับผม ขอติดตามนะครับเนาะเมนูวันเฮาวันนี้ ของอีสานอีสานกับวิชัยพาเพลิน ไปลงคลิปโดนแล้วนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับเด้อ ห่างๆกับลงเทื่อนึง <laughs> โอเคครับผม นี่พี่น้อง วัตถุดิบของเฮา แกงเห็ดขอนสูตรแม่สายไหมพี่น้องเห็ดขอนขาวนะครับ เห็ดขอนขาวหน่อยโอ้นี่นะแกงแซ่บๆพี่น้องโอ้กับมันได้หวายมาใส่นี่สุดยอดเลยเด้นี่ หวายใส่จักหน่อยขมลำจักหน่อยนี่ เห็ดขอนงามๆพี่น้อง เก็บมาจากขอนใหม่ๆเลย นะครับ แกงเห็ดขอนมานี่แกงใส่น้ำอ้อเจาะแซ่บๆใส่น้ำยานาง นี่พี่น้อง เบิ่งลองสูตรแม่สายไหมทางสาวอุบลลองเบิ่งนะครับเนาะ สิคือกันกับสูตรทางกาฬสินธุ์เฮาบ่ครับพี่น้องแกงเห็ดขอนมานี่ครับพี่น้อง ใส่จักหน่อย บ่ป่นบ่กบมานี่ เว้ย มื้ออื่นมาซั่นเอามื้ออื่นนมนัดก็สิลงมามื้ออื่นแล้วเบิ่งทรงลักษณะอาการนะครับ นมนัดเมื่อออกพรรษาอยู่บ้านพี่น้อง สงสัยนะครับ เมื่อหลายมื้อแล้วครับพระเอกเขา แกงกึ่งแบบว่ากึ่งใส่แกง ว่าเป็นเปลือกอะไรเนาะ เพราะว่า เขามีบักอือกับอันเห็ดเข็มผสมด้วยกันนะครับเป็นร่วมนะครับร่วมเห็ด แต่ว่าหลักๆกับเนี่ยเห็ดขอนขาวเขานี่แหละ เห็ดขอนดอกงามๆพี่น้องพูดอะตุปุติปิอยู่ คือเจ้าของผู้ปฏิแกงนะครับพี่น้อง เป็นคนสูงเงาฉลูดนะครับค่อยติดตามนะครับแม่สายไหมปฏิแกงเดี๋ยวผมเตรียมเครื่องจะเข้าก่อนเตรียมอุปกรณ์การแสดงก่อน แป๊บนึงครับ นะครับผมเอาออกจากนี่ก่อน มันจะเด็ดน้ำไว้ก่อนครับ แม่สายไหมแกงแซ่บๆนะครับเนาะ เมนูอีสานบ้านเฮานะครับแกงเห็ดจังได๋ก็แซ่บ ว่าแต่ใส่น้ำยานาง ฝนก็สิตกแหล่บ่ตกแหล่พี่น้องไอ้ทักฟ้าเฮาขึ้น แหล่ปื้อๆเลย ครับเนาะ เห็นบ่ แต่ดอกงามๆพี่น้องอุปุอิปิอยู่ นะครับ ไปเก็บมาจากป่าบางแรงนะพี่น้อง ย่างขึ้นโคกจังได๋เราไปพ้อเห็ดเป็นฝูงเป็นหมู่อยู่ เป็นกลุ่มอยู่พี่น้อง แม่สายไหมก็จัดซะบาดนี้ ก็ค่อยติดตามนะครับเนาะ โอเคครับผมเห็นบ่มันเสด็จน้ำจังหน่อย เห็ดขอนเห็ดขอนนี่ครับแกงเห็ดขอนร่วมมานี่ เรียกว่าเป็นแกงเห็ดขอนขาวหน่อยร่วมนะครับเนาะ ครับผมเริ่มแล้วพี่น้องแม่ใส่ไม้เตรียมเครื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยน้ำจะนั่งเอา ใส่น้ำจะนั่ง น้ำจะนั่งเขียวๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะใส่น้ำปลาร้าเข้าไปบัดนี้ปลาไหลอีสานบ้านเฮามันกินใส่แล้วก็แซ่บนัวตัวพี่น้องเลย แซ่บนัวคั่วริมปลาของเฮาตัวใส่เตรียมเครื่องตำเครื่องไปแล้วใส่พริกจักหน่อยนะครับแกงเห็ดเพิ่นสิบ่มักเผ็ดตัวพี่น้องเพิ่นสิมักใส่ประมาณพริกจัก 3-4 เม็ดนะครับ พอเด็ดสดน้ำมันมีแจ๊กจักหน่อยนะครับ นี่ของเปรี้ยวใส่บ่ ต้องใส่อันนะเนาะยอด ปักติ้วบ่มีพี่น้อง
อยากผักติ๋ว
ย่างขึ้นขึ้นโคกนะครับย่างขึ้นขึ้นโคกยอดผักติ้วบ่ออกโคกหน้าผมบ่ใครออกพี่น้อง อ่ะลองเอาแม่ใส่แม่แก่เอาบักคำเปียกใส่เอาจักหน่อยพอมีรสเปรี้ยวจักหน่อยนะครับเนาะ อ่ะน้อยครับเดือดน้ำเดือดน้อย อุปกรณ์ไว้นะครับ อุปกรณ์ของเขามันเดือดอุปกรณ์เขาจังเอาลง นะครับนี่บอกโอ้ยเห็ดขอนนี่เดี๋ยวนี่อุปกรณ์การใส่ของเขากับ ปักฟักทอง ผู้ใดมัก แบบออกหวานๆมันๆจักหน่อยกับฟักทอง เห็ดเข็มเขาเนี่ยอุปกรณ์นั่นบ่ยากพี่น้องใส่ แม่แต่ไม่เติมเครื่องไปเลยนะครับบอกเห็ดขอนเห็ดขอนนะครับแกงเห็ดขอนร่วมมานี่ ใส่เห็ดไอ้เข็มเขานี่แหละ ฟักทองไว้เป็นกึ่งเปอะก็ได้พี่น้องแต่ว่าเป็นเปอะก็ได้พี่น้องนะแม่แต่ไปเตรียมเครื่องใส่จักหน่อยนะครับ น้ำกำลังเดือดละอุละอุพี่น้องเฝ้าเห็ดเฝ้าแล้วพี่น้องเอ้ยฟ้ากินข้าวแรงยุ่งหลายพี่น้องเพื่อนผม บรรยากาศผ้าแรงนะครับ ยุ่งอุบัติอุบายเลยนะครับ เนี่ยจะไปเตรียมเครื่องตัวนี้ไปก่อนแป๊บนึงซึ่งหลานหน่อยก็มานำไปน้องใบเฟิร์นนะครับใส่มานอนพี่คือ มือเจ้า จะไปส่ง แต่แม่ปฏิมาบ่จักมืออื่นบ่แม่ใบเฟิร์นมาบ่มืออื่น บ่แน่ครับพี่น้องบ่แน่ แม่ใบเฟิร์นมาบ่แน่มีรายการเฮ็ดกับขอกับเขาแซวละมืออื่นนี่นะครับอ่ะจะค่อยติดตามเบิ่ง รอบต่อไปเอาบันนี้ก่อนเอาเมนูแรกเขาก่อน แม่จะไม่เก็บ เด็ดไผ่ตูแมงลักเขาก่อน ก็จะเตรียมเครื่องใส่ แกงเห็ดขอนรวมนะครับ ก่อนก็ลงอยู่เห็ดรวมมาจากบ้านเห็ดตับปะปี พวกเห็ด อีสานมันเฮานะพี่น้อง แต่บัดนี้เฮาได้เห็ดขอนมาบัดนี้เอาสูตรแม่ไซไหมทางสาวอุบลนะครับเนาะ แม่จะไปเตรียมเครื่องทั้งผลก่อนนะครับน้ำเดือดจักหน่อยก่อนพี่น้องจะว่ากัน
อีตูบอกคือตัว
โอเค เดี๋ยวไปยังว่าจะไม่มีกลิ่นหอม ขอติดตามครับผมให้น้ำมันเดือดแล้วอู้จักหน่อยก่อนจังไหนมันละเอียดจังบ่ นักกระดาษแสบ เนาะ ไปแล้วไปแล้วอ่ะ อันนี้ของเราจัดสรรไป แกงเห็ดรวม ลงหม้อแล้ว
ใส่กล่องกันเลย
โอเค ใส่เลยนะใส่ไปเลยพี่น้องนี่เต็มหม้ออะเนี่ยพี่น้องเห็นว่าหม้อน้อยๆจังซี่มันหน่อยเด้อพี่น้องเด้อคุณเต็มหม้อเด้อหม้อใหญ่อยู่ดิ อ่ะจักหน่อยครับพี่น้องมันหูจักหน่อยคอยติดตามดูโอเคครับ
พร้อมกันเลยมันจังสุกพร้อมกัน
แกงเห็ดรวมจักหน่อยเอาฝาปิดไว้จักหน่อยโอเคครับผม แม่ใส่ไม่ เอาฝามาปิดก่อน นี่ เดือดละอุแล้วพี่น้องแกงเห็ดแม่สายไหมบัดสูตรสาวอุบลเฮา ใกล้สิสุกเลยเด้นี่ ตอนปัจจุบันก็รอผักอีตูใส่แมงลักผักอีตูใส่แล้วก็จบคลิปแล้วครับพี่น้องสุกแล้วรอฟักทองนะครับ สุกเหลืองจักหน่อยก่อนนะครับจักหน่อยก่อน เครื่องปรุงบัด ผงแป้งนัวลงจักหน่อยพี่น้องเลย ใส่แป้งนัวลงไป ช้อนน้อยๆนะครับใส่หลายก็แซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหลายคือเก่านะพี่น้อง
สุกก็ได้บักอื้อสุก
สุกแล้วบักอื้อสุกแล้วครับ สุกแล้วสุกแล้ว โอ้ยสุกแล้วพอเดี๋ยวมันเปื่อยหลายนะครับ เรียบร้อยนะครับแกงเห็ดรวมแม่สายไหมเฮาอ้าวเพิ่นสิเอานี่ลงใส่บาด ผักอีตูผักติ้ว ได้อีหลีฮอดผักติ้วพี่น้องแม่เห็นบ่นี่ผักติ้วเด้ผักอีตูพี่น้องนั่นน่ะ สุดเปรี้ยวสุดขมบาดนะ
โอ้ยจนเปื่อยเลย
นี่แหละมันคักพี่น้องนี่ละนี่ละนี่ละแซ่บหลายเนาะใส่ผัก แมงลักผักอีตูลงไปแล้วสีสันขึ้นมาเลยพี่น้อง สุดยอด
โอ้ยจนเละละบัก
แกงเห็ดขอนรวม สูตรแม่สายไหมสาวอุบลนะครับเอาซิมซิมซิม รายการแล้วรายการแล้ว ซิมเราเบิ่ง ขันบ่แซ่บก็ ไปหาหมอได้แล้วเขาจะว่า ขันแซ่บแล้วก็โอเคโลดเอ
แซ่บแล้ว
้ยหวานจักหน่อยนะมันบ่ หวานจักหน่อยแกงเห็ดใบใหม่สดๆพี่น้องใส่ ผักทองพร้อมสุดยอดเลยโอเคโอเคพี่น้อง
เอาชิมเบิ่ง
เอาซิมเลยซิมเลยซิมเลย
ชิมอีกก่อน
ซิมกัน โอเค
เพิ่นมาชิมเพิ่นแบบแซ่บ บ่ต้องปรุงอีกเลย
นัวนัวมานัวมาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง สั่งไก่มาซิมเบิ่ง นัวหวานมันหวานฟักทอง สั่งไก่ซิมเบิ่ง มาเด้อเด้อหนุ่มนัดเด้อมื้อนี้แกงเห็ดมื้อนี้ได้ยินข่าวเรามาจากบ้านได้หยังมาตอนเนาะมาจากบ้านเฮาเนาะ
เห็นเขาขายเห็ดอันนั้น
โอเคป่ะ
เห็ดตามปี
โอ้ยกินดูแล้วเห็ดซาปปีเฮาพวกเห็ดน้ำหมักเห็ดแดงให้นี่บ่
เอามาแกง
เห็ดสดเฮาน่ะมันก็แซ่บอยู่ดอกว่า โอเคสุดยอด เรียบร้อยนะครับแกงเห็ดรวมแม่สายไหม ใส่เห็ดเข็มเห็ดขอนขาวนัวๆโอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้องสุดยอดครับผมจวดๆแล้วเจอกันครับผม
แบบปื้อๆบาด ปิดแล้วเด้อ
ปิดแล้วเรียบร้อยโอเคครับ